ถ้าดำรงชีวิตแบบนับหนึ่งอย่างนั้นเมื่อไหร่จะถึงสิบนาทีแล้วก็อีกอย่างก็ไม่ถึงว่า ถ้าสมมติว่ามันจะไป เดินตามรอยคนอื่นแล้ว เมื่อไหร่จะมีรอยของตัวเองบ้าง มีร่องมีรอย แล้วก็ถึงว่าคิดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ ทำตนอุทิศ เป็นผู้มีปฏิปทาแล้วก็ประพฤติปฏิบัติแล้ว คนอื่นได้อาศัยสัตว์โลก ได้พึ่งพาได้อาศัยเป็นต้น หลวงพ่อก็ชอบใจอย่างนั้นนะชอบใจอย่างนั้น ทำแล้วคนอื่นพึ่งพาอาศัยได้ คือ ถ้าถ้าทางโลกเขาบอกว่า มองมอง มองดูแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ คิดเหมือนกันทั้งหมดนะ แต่หลวงพ่อมองเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่าน ประพฤติปฏิบัติแล้วทำไมเนาะ มีคนกราบไหว้บูชา เยอะแยะไปหมด